ครับวันนี้มีตังมาเที่ยว
ไม่มีตามาเที่ยว
ปตท. แล้วก็มานั่งในร้านคาเฟ่อเมซอน
ดูนกฉี พ่อดูนกฉี
ไหน โอ้มีนกด้วย
นกอยู่ตามไหน
ดูสิไปดูสิมีอะไร ชุบ นกอะไรหรอ สูนี่ไง นกอะไร
นกแก้ว
แก้วเหรอ ใช่เหรอ
นกแก้วอยู่ที่ไหนป้า
หืม
บ้านนกแก้วอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ในกรงนั่นไง
นกตัวเยอะมัน คุณแม่มา แม่คะดูนกสิ ดูนกแก้วอะ
นกอะไรนะ
เด็กแก้ว
นกแก้ว มันพูดได้ไหม
มาก็มีบ้านด้วย
อ๋อมีบ้านด้วย
คุณแม่เราใช้
หืม
มุกไปข้างในด้วย
ทำอะไรอ่ะ
ใช้ทำไมมุกไปข้างในด้วย
อืม
ทำไมมุกไปข้างใน ว่ามา ป้าดู ดูสิมา
ทำอะไรอ่ะ
ดู นก
ทำอะไร
อันนี้ดูนกฟ้า ดูนกฟ้าสิ ป้าดูนกฟ้า
มันน่ารักไหม
มา มันน่ารักอยู่
ไปนั่งที่เดิมไหม
ป้าทำไมไปชักรถแก้วด้วย วันนี้ไปสวนสัตว์ก็เห็นรถแก้วเหรอ
เหรอเห็นอยู่เหรอ บายบาย
ยังไม่บายบาย
บาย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 กล้องเลย
ยังไม่บายบายเลย
บายบายไม บายบายนะ
ยัง ไม่บายบาย
บายบายกล้องหน่อยแล้ว
อะไรอ่ะ ใส่หน้ากากด้วยนะคะ
ใส่หน้ากาก
ไม่ รถมีไหม
ครับวันนี้ครับพามีตังมา ทัศนศึกษา ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน
เข้าห้องน้ำก่อน ดู
นะครับมาดูบรรยากาศข้างในครับมาดูมุมกว้างโอ้สวยมากเลยนะครับ
ว้าว
มีตังครับว่าไงครับโอ้โหสวยไหม สวยไหมสวยไหม ว้าว นะครับดูบรรยากาศนะครับปลาสวยๆทั้งนั้นเลย
ปลาอันนี้อย่าไปใกล้ลูกมันจะตก
มาไม่มีอาหาร
ปลาอะไรครับที่ไม่พูดค่ะ
ปลาอะไร
ปลาอะไรที่ไม่พูดค่ะ
ปลาคาร์ฟผม
<laughs>
ปลาคาร์ฟ
ปลาครับ
ปลาตากลม
ปลาตากลมเหรอ
นี่เรียกปลาอะไรลูก What is color? What is color?
แม่อะไรสีดำ
สีดำ
แม่
ไปเข้าไปข้างในไหมเข้าไปดูข้างใน
ไปเข้าไปข้างในไปลูกไป
ไปเลยครับ
วันนี้เรามาทัวร์จีน
ไปดูข้างในครับห้อง เรียกว่าอะไรห้องอาหารมงคล ปึ๊บ มาดูข้างใน นะครับ นี่คือห้องอาหารมงคลนะครับ
เขาคงเป็นของกิน
ถ้าจะรับประทานก็เชิญร่วมบริจาคนะครับ ต่อยอดอาหารมงคล ตรงนี้ก็คือห้อง ชุดนะครับห้องชุด กรุณาถอดรองเท้านะครับข้างใน
กี่เขา
สวยๆนะครับ
อาหารให้ปลา
นี่คือบรรยากาศข้างใน โอเคนะครับสวยนะครับ อยากเป็นฮ่องเต้ไหมครับถ้าอยากเป็นฮ่องเต้ก็ มีชุดนะครับ ขันทีก็มีนะ <laughs> ไป
เดี๋ยวเราปลาก่อน
เดินไปครับเดินไปไม่ต้องรอครับ
ให้อาหารปลา
เท่าไหร่ มีตังค์จะให้อาหารไปเหรอครับ
20 บาท
20เหรอ มีอยู่ หยอดตู้ครับ
เอาขวดไหนก็ได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอาขวดใหญ่เลยไปโอ๊ย
ได้ขวดยัง
ให้มันดูดกินอ่ะ
ก็ให้ดูดกินเงิน
ไปเลยเดี๋ยวแม่หยอดตู้ให้ ตู้นี้หรือเปล่า
ตู้นั้นแหละ อ่ะ ดูดิ ดูในร่มไปอยู่ในร่มไป
มานี่มานี่ลูกมาทางนี้
อยู่ในร่มไปทางนั้นแม่จับแม่จับ
โอ้มันลึก
ไม่ได้ไม่ได้มันมีผนังกั้น
อ่ะแม่จับให้มีตังดู
อันตราย โอ้ย
ไม่ใช่อย่างนี้
วาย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 มาแล้ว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 
โอ้โหมาเยอะแยะเลย ให้แบบนี้เลยนะครับ ไหนแม่จะให้มันดูดสิ
ให้แบบนี้เลยเหรอ เอาใส่ปากเลย ต้องเอาใส่ปาก
อ่ะหนูจะให้แบบนี้แหละอ่ะ <laughs> มิติใหม่แห่งการให้อาหารปลา
ทำไมมันเหรอ
มันไม่ได้กินหรอกลูก แม่ว่าเปิดฝาเลย เท
อะไรอะเทลงหมดนั่นเหรอ โอ้โหแทนที่จะยัดใส่ปากมัน
จะได้กินหลายๆตัว โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะปลาแบบ
โอ้โหปลาอะไรเยอะแยะ
ปลาทองเหรอ ปลาคาร์ฟ
ปลาที่ไม่พูดค่ะ
ปลาคาร์ฟ
เยอะเลยนะครับโอ้เยอะเยอะเยอะ
ให้อาหารปลา อาเทซิเท
นะครับที่ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะครับ ที่มูลนิธิ ปู่ย่านะครับที่อุดร
เทเท
เยอะมากเลยครับขาว
หมดหรือยัง
สวยๆ
หมดแล้วมันบ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวมีตังมาให้อีกนะครับ มีตังจะไปข้างหน้าต่อ เดินไปข้างหน้าต่อครับ
ปลาเยอะแยะ
อะไรนี่มีตังดูนี่ดิ ค้าขายอยู่ไหนอ่ะ
ดูเสีย ดูสิ สวยอยู่นะ
นี่ไง แล้วหกล้มนะครับ โอ้300
ฮะ
300
300ปลุกเสกแล้วเหรอ
ก็เป็นความเชื่อนะครับ
อืม
ไป ข้างหน้านะครับ
เอาลูกมา ทำไมล้ม
หนูไม่เจ็บ
ยังไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่คือแผ่นไม้ขอพร ไปเรื่อยๆครับ นี่คือ ที่ประทับ องค์เทพนะครับ มี สามเทพด้วยกัน ปลาเยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับปลา อันนี้คือชิมอุจจาระบิดา ปึ๊บมาดูทางนี้อีกนะครับ นี่คือล่อยุงให้กัดตัวเอง ต่อมาครับ แม่ผัวกินนมจากเต้า โอ้ยพี่หนูพี่หนู ฝั่งนี้ ไป เรื่อยนะครับ เททางอุจจาระมารดาปึ๊บ จับปลาในบึงน้ำแข็ง
ใช่เปาบุญจิ้นไหมนี่ เปาบุญจิ้นไหม
ไม่ใช่
แม่ไม่รู้ อะไรฝังลูกเพื่อนแม่
เดินไปเรื่อยๆปะ
มาลูกมาเดินมาทางนี้
นะครับโอ้สวยครับน้ำพุด้วย ไม่รอแล้วนะ อ๋อไปก่อนไม่รอแล้วนะ จะเข้าไปได้เลยเชิญชิมชาฟรี
ร้านขายชา
โอ้มาดูน้ำตกมาดูน้ำตก ดูน้ำตกสวยๆเลยมาดูมาดูว้าว มาดูมาดูมาดู โอ้ยปลา น้ำตกสวยๆครับ
โอ้สวยจังเลย
ถ่ายรูปไหม
มาดูนี่ก่อนอยากถ่ายรูปอยู่
ถ่ายรูปไปยืนตรงนู้น
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง